สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สอนเกี่ยวกับการใช้งานโปรแกรม Zoom Cloud Meeting สำหรับใช้งานกับ PC นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่มีโปรแกรมนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้โดยเข้าที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Zoom Cloud นะครับ Meeting นะครับ เลือกเป็นตัวนี้นะครับ Meeting PC กดเข้าไปนะครับ ให้เรามาเลือกนะครับ ลิงก์แรกเลยนะครับ ที่เป็น Download for Windows นะครับสำหรับคนที่ใช้ Windows นะครับ เลือกลิงก์นี้เลยนะครับ เราคลิกเข้าไปนะครับ มันจะดาวน์โหลดให้เราเลยนะครับ เราไม่ต้องไปเลือกว่าเราจะต้องไปคลิกดาวน์โหลดที่ตรงไหนนะครับอันนี้คือดาวน์โหลดให้เราแล้วนะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดนะครับ ติดตั้งกด next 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 ไปอย่างเดียวเลยนะครับ หลังจากนั้นเราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ หน้าตาของโปรแกรมนี้หลังจากที่เราเปิดขึ้นมาเนี่ยจะเป็นหน้าตาแบบนี้ นะครับ ทีนี้สำหรับคนที่ใช้การประชุมแค่เข้าร่วมประชุมเฉยๆนะฮะเราไม่ได้เปิดห้องประชุมเนี่ยเราก็สามารถเลือกที่ Join Meeting นะครับถ้าเราเลือก Join Meeting เราก็ใส่ Meeting ID แล้วก็แก้ไขชื่อของเรา นะครับ แค่นั้นเอง นะครับ หรือเราสามารถเลือกที่เป็น Turn off my video คือเวลาเรา เข้า Join Meeting เนี่ยเราก็จะปิดกล้องนะ ไปอัตโนมัตินะครับ ผมออกจากตัวนี้ไปก่อนนะครับ จะมาใช้โหมดในเรื่องของการเปิดห้องประชุมนะครับ เราเลือกที่ Sign in นะครับ แล้วก็ สามารถมาเลือกนะครับสำหรับคนที่ต้องการ Sign in ผ่าน Facebook นะครับ เราก็สามารถเลือกตรงนี้นะครับสำหรับคนที่มี Gmail นะครับ แนะนำให้เลือกตรงนี้จะง่ายกว่านะครับ เรากดเข้าไปนะครับ แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ มันจะเข้าสู่หน้าตาให้เราเลือกบัญชีนะครับ หรือว่าอีเมลที่เราต้องการล็อกอิน นะครับ ในที่เราก็กรอกข้อมูลของเราก็คือชื่ออีเมลรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับ พอเข้าสู่หน้านี้นะครับ ให้เราเลือก Open Zoom นะครับ หลังจากที่เราเข้ามานะครับ รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ หน้าตานะฮะก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือเรา ล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราล็อกอินเข้ามาเนี่ย มันก็จะมีเมนูให้เราเลือกเป็น New Meeting Join นะครับ Schedule แล้วก็ Share Screen เหมือนกันเลย นะครับ ทีนี้มาดูว่าถ้าเราต้องการที่จะนะครับเปิดห้องประชุมสมมตินะครับ ผมเปิดห้องประชุมก็คือเลือก New Meeting นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ เราสังเกตนะครับ ถ้ารูปไมค์นะเราลองพูดเสียงไมค์นะครับ แล้วเราก็สามารถมาเช็คตรงนี้ได้นะว่าเราเลือกไมค์โอเคถูกไมค์ถูกตัวหรือเปล่านะครับแล้วก็มีสัญญาณสีเขียวตรงนี้ขึ้นก็คือไมค์เรารับสัญญาณเสียงจากที่เราพูดแล้วเรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการใช้วิดีโอนะครับ เป็นกล้องเว็บแคม นะครับที่ติดมากับเครื่อง ถ้าใครไม่มีก็คือสามารถซื้อ กล้องเว็บแคมเพิ่มหรือว่ากล้อง mirrorless ก็ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ invite เนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะเลือก invite ใครที่เรามี contact อยู่แล้ว หรือว่าเราเลือก copy URL นะครับไปวางตาม ลิงก์ในอีเมลนะครับ หรือว่าใน Line ก็ได้ หรือว่าเลือกเป็นส่งอีเมลก็ได้นะครับ แล้วก็ตรงส่วนนี้นะครับก็จะเป็นเมนูสำหรับ ดูผู้เข้าร่วมประชุมนะครับ เราสามารถที่จะเลือกปิดไมค์ทุกคนได้นะครับ เปิดไมค์ทุกคนได้นะครับ ในเมนูนี้นะครับ ตัวนี้ ปิดไปก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของการแชทนะเราก็สามารถแชท นะสามารถเลือกได้ว่าต้องการแชท ส่งข้อความไปยังทุกคน หรือว่าเลือกเป็นเฉพาะคนก็ได้นะครับ สามารถ เลือกส่งไฟล์ก็ได้นะครับ ตรงนี้ สามารถเลือกส่งไฟล์ได้นะครับ ปิดไปก่อนนะครับ แล้วก็สามารถเลือกบันทึกการประชุมได้ นะครับ แล้วก็สามารถ ส่งในเรื่องของการเสียงปรบมือหรือว่าถูกใจ ก็ได้นะครับ แล้วก็ในโหมดนี้นะครับสำหรับคนที่ ซื้อเป็นแพ็กเกจนะครับ เราสามารถไลฟ์ ผ่าน Facebook ได้ก็คือสามารถบันทึกการประชุมนะแชร์ไปยังไลฟ์สดได้นะครับ อันนี้ก็คือเราต้องไปตั้งค่า นะครับ อีกทีหนึ่งนะฮะใน เว็บไซต์นะครับ ส่วนที่สำคัญที่เราจะมีการประชุมนะฮะก็คือการแชร์นะการแชร์ตรงนี้นะครับ ผมแนะนำว่าเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะว่าเราต้องการแชร์เป็น ก็คือให้แชร์เป็นคนๆไปนะครับ หรือเราสามารถแชร์ หลายๆแชร์ได้ก็คือเป็น multiple participant นะครับ ก็คือคนที่เข้าร่วมประชุมเนี่ยสามารถแชร์ข้อมูล ได้นะครับ ถ้าเราเลือกตรงนี้นะครับ เราสามารถแชร์ หมายความว่าเราสามารถเปิดเพลงคลอไปด้วยนะครับ ในระหว่างที่มีการจัดประชุมนะครับ มี MC แต่ละช่วงเนี่ย เราสามารถเปิดเสียงเป็นเสียงเพลงของเราเนี่ยแทรกเข้าไปได้นะครับพร้อมๆกับ Presentation นะครับ แล้วก็ตรง Advanced Sharing เนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าเราสามารถให้ใครแชร์ได้บ้าง หรือถ้าเราเลือกเป็น Only Host ก็ Host แชร์ได้อย่างเดียว หรือผู้เข้าร่วมประชุมเนี่ยก็สามารถแชร์ได้ นะครับ ก็เลือก เป็น default นะครับ ส่วน share screen นะครับ สังเกตนะครับ ถ้าคนที่ต้องการแชร์ PowerPoint นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของ PowerPoint เนาะ ให้เราเปิดไฟล์ PowerPoint ขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นให้เรามาที่ปุ่ม share screen นะครับ เรากดที่ share screen สังเกตนะครับ มันจะมีให้เราเลือกว่าเราจะแชร์หน้าจอไหน ทีนี้เราก็มาเลือกPowerPoint ที่เราต้องการแชร์ นะหลังจากนั้นพอเราเลือกเสร็จใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่า PowerPoint มีแทรกคลิป นะ เราก็ต้องมาเลือกตรงนี้ด้วยนะครับ share computer sound ก็คือเวลาที่คลิปมันวิ่งนะครับ มันเล่นนะครับ เราต้องการให้ได้ยินเสียงด้วยก็เลือก share computer sound ด้วยนะครับ สัญญาณอาจจะหน่วงๆนิดนึงนะฮะสำหรับคนที่แชร์คลิปนะหลังจากที่เราเลือกไฟล์นะครับ หรือเราต้องการเลือกเป็นแบบไวท์บอร์ด นะครับ หรือเลือกเป็น share screen สำหรับสอนการใช้โปรแกรม เราก็สามารถเลือก share screen ตรงนี้ได้ นะสำหรับคนที่ต้องการแชร์ PowerPoint หรือว่าไฟล์ Keynote นะก็มาเลือกนะไฟล์ที่เราเปิดไว้ ถ้าเราไม่เปิดไฟล์ไว้ก่อนนะครับ มันจะไม่โชว์ในหน้าต่างตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเปิดไฟล์ที่เราต้องการแชร์ไว้ก่อน หลังจากนั้นก็เลือกเสร็จก็กดปุ่มแชร์ นะครับ หลังจากที่เราแชร์นะสังเกตหน้าจอมันจะเปลี่ยนไปนะครับแท็บเมนู control เนี่ยมันจะขึ้นอยู่ข้างบน นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการแชร์นะครับ ขยายหน้าจอแล้วก็เหมือน PowerPoint ปกติเราก็มาเลือกปุ่ม แชร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแชร์หน้าจอเต็มๆแล้ว นะครับถ้าเราต้องการหยุดการแชร์เราก็เลือก stop stop share นะครับ ถ้าต้องการแชร์ซ้ำนะครับ ก็เลือก แชร์นะครับ ก็ stop share นะครับ เลือกแชร์นะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของ การเขียนไฮไลท์นะครับเป็น drawing นะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ ในโหมดนี้นะครับ จะเขียน drawing จะพิมพ์ลงไป เป็น spotlight นะครับ ก็ได้ นะครับ ลบ หรือจะ clear all drawing ก็ได้นะครับ หรือต้องการที่จะเซฟหน้าตรงนี้ก็สามารถเซฟได้ นะครับ อันนี้ผมปิดไปก่อนนะครับ ในส่วนถัดมานะครับก็คือ ตรงปุ่ม more นะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะแชทเราจะ invite คนเพิ่ม หรือจะ record ก็ได้ หรือป้องกันไม่ให้คนอื่นนะที่เข้าร่วมประชุมเนี่ยมาขีดเขียนหน้าจอนะครับ แล้วก็เลือก disable นะครับ participant annotation นะครับ แล้วก็ถ้าต้องการไลฟ์ Facebook ตรงนี้เราก็สามารถกดปุ่มไลฟ์ได้นะครับ แล้วก็ มันจะลิงก์เข้าสู่เว็บไซต์นะครับเราให้เราเลือกว่าเราต้องการ ไลฟ์ไปที่กลุ่มไหนหรือว่าเพจไหนนะครับ ตรงส่วนนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือแชร์ computer sound ถ้าเรามีคลิปวิดีโอที่เราต้องการให้ผู้เข้าร่วมประชุมเนี่ยได้ยินเสียงด้วยนะครับ เราก็เลือกปุ่มตรงนี้ไปนะครับ ถ้าเลือกไปเนี่ยสังเกตมันจะเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกนะ ถ้าเราออกนะครับ เครื่องหมายติ๊กถูกก็จะหายไปแล้วนะครับนี่ก็คือตัวอย่างของการแชร์ สกรีน PowerPoint นะครับ ซึ่งง่ายกว่าการแชร์ในมือถือด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ในส่วนที่เป็น ฟังก์ชันอื่นๆนะครับ รูปที่เป็นคล้ายๆเป็นเครื่องหมายตกใจนะครับ ก็จะมีข้อมูล detail นะของการประชุม เราสามารถเลือก copy URL ตรงนี้เนี่ยไปวางใน อีเมลนะหรือว่าใน Line ก็ได้นะเพื่อเชิญผู้เข้าร่วมประชุม นะ สำหรับคนที่ มี password นะครับสำหรับการเปิดห้องประชุมแล้วมี password เนี่ยเราต้องเข้าไปแก้ไข นะครับในเว็บไซต์นะครับ เราต้องล็อกอินเข้าเว็บไซต์ Zoom แล้วก็เข้าไปตั้งค่าอีกทีหนึ่งในเรื่องของการ จัดการประชุมนะครับ หากคิดว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ